ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่องนักปั่นสายโหดนะมาจัดเกม Ganesha Fortune ในหน้าค่าย biowin หนึ่งหกแปดแปดนะครับ มากันเลยครับวันนี้นะครับผมทุน สิบสองเค นะ bet ดอกละสี่ร้อยนะผม Ganesha Fortune นะฮะไปครับเก้าร้อยหกสิบแล้วไหลไหม ไม่ไหลนะพันไป turbo auto ดีกว่านะ ได้มาพันนี้นะผมลุยเลยครับผมอุ๊ยบังมาครับพันหนึ่งครับผม ลุ้นไปต่อเรื่อยๆก็จะดีมากครับผมไปครับร้อยยี่สิบครับแล้วมีวายมาไม่ติดอะไรนะ ลุ้นกันไปยาวไปยาวไปนะฮะ บังมาอีกแล้วครับห้าร้อย ร้อยแปดสิบครับผมแล้ว ผู้สาวมาอีกครับพันสอง ไหลต่อเนื่องไปห้าร้อยหกสิบมีวายอยู่ช่องสามแล้วติดอยู่แล้วครับผมสามพันแปดสิบผมแล้วอุ๊ยระเบิดไปอีกช็อตหนึ่งครับหมื่นหนึ่งแล้วไหลต่อเนื่องครับสี่ร้อยสี่สิบเอามาอีกพันสองเอาโห หายใจหายคอไม่ทันนะครับผม มาอย่างนี้ผมก็ชิวสิครับ บวกไปแล้วครับบวกเร็วมากนะเกม Ganesha Fortune นะเกมนี้ก็ไม่ได้เล่นมาสักพักเอาแล้วบังมาต่อเนื่อง สองพัน ครับผมแล้วมีลุ้นเข้า scatter ด้วยนะสามตัวเพื่อเข้า scatter นะผมโอ้โหไม่มานะผมได้ไป สองพันเจ็ดร้อย นะ ก็ถ้าเข้า scatter ก็มีมันนะครับเกมนี้นะบวกแล้วเข้า scatter อีกโอ้โหไม่รู้จะสุดไปไหนแล้วบังมาครับบังมาบ่อยมากครับวันนี้พันห้าครับ อ่ะบังมาครับสามร้อยหกสิบ โอ้โหบังมาบ่อยนะวันนี้บังกับผู้สาวนะลองมากับผู้สาวครับเดือดเดือดครับเดือดบอกได้คำเดียวว่าเดือด เดือดจัดนะครับผมร้อยยี่สิบครับผมแล้วรอไหลมาร้อยหกสิบมีวายมาต่อเนื่องไหมมาอีกครับพันสองถึงช่องท้ายเลยทีเดียวเชียวโอ้โหผู้สาวมาอีกหกร้อยมีวายมาโอ้โหวายมาไม่ได้นะไม่เป็นไรนะครับ ไปต่อครับผม อ่ะบังมาอีกแล้วครับแปดร้อยครับเปิดด้วยบังตลอดนะวันนี้นะ ถือว่ามาดีเลยทีเดียวเชียวนะครับผม ไปครับสองร้อยครับ อุ้ยเต็มกระดานอีกแล้วครับสองพันสี่นะโอ้โหไหลติดรัวๆนะวันนี้นะ เดือดครับสามหมื่นสงสัยต้องเลิกลานะเท่าหนึ่งก็เลิกนะเราช่องเรานะผมไม่ได้แบบว่า เอาเวอร์วังอะไรนะเอากำไรเน้นกำไรชัวร์ๆดีกว่านะครับ ไปครับสี่สิบแล้วไหลไปสี่ร้อย แล้วไหลไปยี่สิบแล้วไหลไหมไม่ไหล โอ้ตอนนี้ย่อลงมานิดนึงนะไม่เป็นไรนะลดลงมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็ได้ช็อตใหญ่ก็เกิดเองอะ โอ้โห scatter แม่งมาล่อตาล่อใจนะวันนี้จะเข้าไหมเนี่ย Ganesha Fortune ไม่ค่อยเข้า scatter นะเอาจริงก็คือเป็นเกมที่แบบมันไหลดีอยู่แล้วนะ scatter ก็เป็นแค่ผลพลอยได้นะผมเจ็ดร้อยยี่สิบมีวายมาครับมาครับร้อยยี่สิบแล้วไปต่อเนื่องเลยร้อยหกสิบโอ้โหสวยอยู่นะ ไม่แย่เท่าไหร่นะครับ มาครับสี่ร้อยแปดสิบแล้วโอ้ยังไม่มีอะไร มาครับร้อยหกสิบครับผมไหลไหมอุ้ยลุ้นอีกหนึ่งตัวเพื่อเข้า free game ครับอ๋อใช้สี่นะผมเข้าใจผิด ผมคิดว่ามันใช้สามนะความจริงก็คือใช้สี่นะครับผม ไม่เป็นไรครับโอ้โหตอนนี้ลดลงมาสองหมื่นเดี๋ยวบัตเลิกแม่งเลย เมื่อกี้ก็บวกดีๆจะสามหมื่นจะได้เลิกอยู่แล้วนะครับผมหกสิบครับ อุ้ยผู้สาวมาเต็มกระดานครับสี่พันครับแล้วมีไหลไหมไหลไป A ครับสองร้อยสี่สิบ วายเต็มแบบนี้ครับสองพันแปดร้อยแปดสิบอบังมาอีกสามพันโอ้ยเดือดจัดรัสเซียแล้วครับผม โอ้โหเอาเรื่องกระเบื้องแตกไปทีครับช็อตนี้ครับ หมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบนะผมเลิกเลยดีกว่านะผมว่าไม่อยากจะไปต่อแล้วครับเดี๋ยวมันลงมาอีกนะขึ้นมาถึงสามหมื่นก็เลิกไปครับเท่าหนึ่งนะ ไปถอนเงินใช้ดีกว่านะครับทุกคนครับก็โอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ใครสนใจอยากเล่น Ganesha Fortune เดือดๆแบบนี้ก็ ข้างล่างใต้คลิปเลยนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ